ดินอนน่อนเนาะพุ่มหยาแหละหาาตแทนเล้วาชักโตสัมหามานไปอละแน่คา,าดลอดวะล่ะสุด

น um <Sen> no oh ่ากับผวควังไว้เฮ้ยต้นหน้าได้กินนักูเยเรามีนะไหมจังรักเลยอเลิกก็สินีหละมขคอคุณอันนี้ได้ไงโอ้โหลึกตายดู ยามพี่เงือกึงคาอย่างกู้นะวจับมันต้อาวิธีจับเนี่ยอรก็ไม้อันจีนเนะก่อนเลยนี่ปัดปัดได้กันนะปวดติดลก็จัดดีต่อดีอยู่นะ

ลูกโสมหัวสิโสมหนะเอาเบ็ดนึ่งไปกินดีกว่กินนะกินเินจำอะไยังใส่เอาเอาห้าเนี่ยจุ่มลงกินจุ่มลงกินนะมันบูติดมันกรักนะปาลาแห้งมีสองอันเนี้ยคันดามยาวไข่โยนแหงกลางมีใส่แห้งเค็มอยู่หิมเลยหิมร้อยเลยฮะหิมร้อยเลยโยนขีมกลางเลยกินแบบเอาอืมมันกินหาลงไปเอา